Power Buy Guru สวัสดีค่ะ มาพบกับ Power Buy Guru นะคะ วันนี้ Power Buy Guru นะคะ จะมาแนะนำนะคะ ตัวโทรศัพท์มือถือนะคะ อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ของตัว Galaxy นะคะ ของตัวแบรนด์ Samsung ของเขาเองนะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถใช้บันทึกงานนะคะ หรือว่าจดบันทึกได้นะคะ เหมาะกับนะคะ ลูกค้าไว้ทำงานนะคะ หรือนักเรียนนะคะ ที่เอาไว้จดบันทึกนะคะ แล้วก็ไม่ต้องพกโน้ตบุ๊กนะคะ หรือว่าพกแท็บเล็ตนะคะ ให้มันใหญ่อีกต่อไปค่ะ ส่วนการเล่นของเขานะคะ เข้าแอปก็ดูง่ายๆเลยค่ะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สามารถเข้าแอปได้นะคะ สามารถระบายสี หรือว่าสามารถจดบันทึกในแอปของเขาได้นะคะ กับ S23 Ultra ตัวนี้นะคะ เขาจะมีฟังก์ชันปากกานะคะ มาให้กับพร้อมเลยค่ะ หรือว่าตัวนี้นะคะจะเป็นตัวทางลัดนะคะ ให้กับลูกค้านะคะที่ไม่สามารถเข้าในหน้าจอได้นะคะ เราก็สามารถเข้าทางลัดได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้านะคะ แค่ถอดปากกานะคะ มาจากของเขานะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะมีตัวฟังก์ชันปากกานะคะ แล้วให้เราเลือกได้เลยค่ะว่าตัวนี้นะคะ เราจะใช้โหมดการทำงานแบบไหนนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ตัวนี้นะคะเขาทำมาด้วยกันนะคะ ถึง 5 สีเลยค่ะ ก็จะมีตัวสีดำนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวสีครีมนะคะ แล้วก็สีลาเวนเดอร์นะคะ ก็จะเป็นตัวสีม่วงนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวสีเขียวนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวสีเขียวน้องใหม่ตัวนี้ สีสวยมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีลาเวนเดอร์นะคะ จะออกชมพูม่วงๆหน่อยจ้า ส่วนราคาของเขานะคะ ตัว S23 Ultra นะคะ สตาร์ทนะคะของเขานะคะ อยู่ที่ 43,900 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้จะได้ถึงตัวแรม 8 นะคะ ความจำ 256 จิกกันเลยค่ะ และส่วนตัว S23 Plus นะคะ ตัวนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 37,900 บาทค่ะ ส่วน S23 ธรรมดานะคะ จะอยู่ที่ 30,900 บาทค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับตัว S23 Ultra นะคะ แล้วก็ S23 Plus นะคะ ลูกค้าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ ราคาของเขานะคะก็เบาๆนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเชิญที่ร้าน Power Buy Big C นครปฐมชั้น 2 ของเราได้เลยนะคะ ตัวนี้ของเรานะคะก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ เกี่ยวกับบัตรเครดิตนะคะ จะผ่อนได้นาน 0% สูงสุดเลยนะคะ ถึง 24 เดือนค่ะ และยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ เอาใจลูกค้านะคะ ที่ถือบัตรเซ็นทรัลการ์ดนะคะ เราสามารถผ่อนได้ 10 เดือนแล้วนะคะ ยังลดเพิ่มได้ถึง 3% อีกด้วยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ มีบัตร The One Card นะคะ เยอะๆนะคะ หรือคะแนนเยอะนะคะ สามารถเอามาแลกกับของทางร้านเราได้นะคะ 800 คะแนนแลกได้ 100 บาทนะคะ หรือว่าลดเป็นนะคะ 12.5% ค่ะ ตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของเราลงแล้วนะคะ มาพบกับเราได้ใหม่นะคะ เพราะบายสวัสดีค่ะ